สวัสดีค่ะ FC ที่รักทั้ง 4 ภาค FC ในประเทศ และ FC ต่างแดนที่รักทุกๆท่านค่ะ วันนี้ช่องนิดวีแฟมิลี่จะชวน FC ไปฟาด ฟาดใคร และฟาดเรื่องอะไร ไปติดตามรับชมกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะพูดถึงเรื่อง บักแต่แต้นะคะบักแต่แต้เนี่ยได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับองค์ปู่พญานาค นะคะแต่มันสมควรที่จะออกมาวิจารณ์แบบนี้ไหม มันสมควรที่จะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไหมว่าทำไมจะต้องตัดแขนทำไมจะต้องตัดขาถ้าเป็นผู้วิเศษจริงๆถ้าเป็นพญานาคจริงๆมีพละกำลังมหาศาล ทำไมจะต้องมาตัดแข้งตัดขาด้วย ในสิ่งที่แต่แต้ออกมาเนี่ยไม่สมควรเอาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ทุกคนเคารพบูชาเอาออกมาล้อเลียน มันเป็นสิ่งไม่ดี เข้าใจหรือเปล่าแต่แต้มันเป็นสิ่งไม่ดี นะ พูดถูก ฝั่งตรงข้ามของเธอเนี่ย เขาบอกว่ายังไง อีหยาดย้อยพูดว่ายังไง ถามหน่อย อีหยาดย้อยบอกว่า คุณแป้งขา คุณแป้งเนี่ยออกมาเนี่ย คุณแป้งน่าจะเอาเรื่องคดีความของเด็กมากกว่า หาผู้ร้ายที่ฆ่าหลานตัวเองไม่ดีกว่าหรอคะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกัน นะที่มึงออกมาทุกวันนี้นะแต่แต้ มึงไม่เคยเอาเรื่องของคดีความมาพูด มึงเอาแต่เรื่องความอิจฉาริษยา ที่มันเข้าไปในเส้นเลือดของมึงนะแต่แต้ จะบอกให้ มันเกี่ยวกันไหม มันเกี่ยวกับเรื่องคดีฆาตกรรมไหม หนึ่งลุงพลจะขนพญานาคไปไหน ไปอยู่ที่ไหนดงจำปา หรือว่าจะไปที่ไหน วังเยี่ยม ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรกับมึงนะแต่แต้ มึงไม่สมควรที่จะเอาเรื่องนี้มาเล่นด้วยซ้ำ ถูกไหมคะเพื่อน สิ่งสำคัญที่สุด ไปดูคดีความของน้องมันใกล้ถึงวันที่30แล้วสิ้นเดือนนี้แล้วถูกไหม ทำไมไม่ไปดูให้เรียบร้อย ทำไมไม่ไปเสาะแสวงหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่ไม่ใช่มากระแนะกระแหนเอ้ยนางรำ99 คนอุ้ยแล้วทำไมมีผู้ชายด้วยคำว่านางรำมันก็ต้องมีแต่ผู้หญิงแต่ทำไมมีผู้ชายหรือว่าผู้ชายหลงเพศดูมันว่านะคะเพื่อนๆ คือสมองมันไม่มีอะไรอิจฉาริษยาเป็นเหตุสังเกตได้ นะคะเขาจะ เป็นจะบอกให้เลยนะว่า นางรำไม่ว่าจะเป็นนางรำผู้หญิง หรือว่านางรำผู้ชาย เขาเรียกว่านางรำหรือเปล่า ไม่งั้นจะมีนาฏศิลป์เหรอ เห็นไหมนาฏศิลป์ก็จะมีนางรำผู้ชายแล้วก็นางรำผู้หญิงรวมกันด้วย ยังคิดไม่ออกเหรอ มีแต่ว่าทางที่เขาจ้างมาเนี่ย เขาจะเน้น ในเรื่องของการแสดงในเรื่องของนางรำว่า ฉันไม่เอาผู้ชายนางรำแค่นั้นเอง แต่ไปเรียนมาใหม่นะ ได้ข่าวว่าจบปริญญาตรีหรือว่าซื้อใบปริญญาตรีมาจ๊ะ ถึงไม่ได้รู้เรื่องเลยว่าการรำเนี่ยจะต้องอยู่ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพที่มาขอ เจ้าภาพไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าเด็ก เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้ต้องการ ถูกไหม ไม่ต้องอิจฉาเขานะแต่ เข้าใจหรือเปล่า อิจฉาเขาทุกเรื่อง นะ แล้วเป็นไง มาพูดเรื่องเจ้าปู่ ถ้าเจ้าปู่พิเศษจริง วิเศษจริงๆเนี่ย เจ้าปู่ก็ต้องหายตัวได้สิ เอ้า มึงนี่ก็แปลกเนาะ เจ้าปู่ที่เขาสร้างมา ด้วยศรัทธา เข้าใจไหม จำเป็นไหมว่าจะต้องหายตัวได้ เขาสร้างด้วยศรัทธา แล้วก็ประชาชนเขาก็ศรัทธาในองค์ปู่พญานาค ถามว่ามีกี่จังหวัดที่เขามารักษาที่มารักษาปกป้ององค์ปู่พญานาคเนี่ยมีหลายที่ไปดูสิ มีหลายจุดด้วยที่เขาสร้างมาเพื่อให้สักการะ นะ แต่ว่าความคิดอุบาทอุบาทของมึงก็แค่ว่าเฮ้ยสร้างมาเพื่อหารายได้ เพื่อหาเงินเข้ากระเป๋า คือความคิดมึงคิดได้แค่นี้จริงๆ ถามว่ามึงคิดอะไรมากไปกว่านี้ไหมไม่มี อิจฉาล้วนๆ อิจฉาเต็มๆ ถูกไหมแต่นะเวลาออกมาอิจฉาเขา นางรำเขาออกมาลำหัวละ500แล้วยังไงล่ะ ถามหน่อย แล้วยังไงล่ะ ออกมาลำหัวละ500แล้วยังไง มีการบอกว่าอุ้ยถามหน่อยเถอะ มันจะทำงานสบายเกินไปหรือเปล่า ได้หัวละ599คนก็เกือบแสนแล้ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับแต่ เขาจะได้หัวละ500หรือว่าจะได้หัวละ300หรือจะได้หัวละ200ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแต่เลยนะ รู้สึกว่าวันนี้จะเอาประเด็นเรื่องนี้มาพูดอย่างเดียวเลยนะ คือประเด็นอิจฉาริษยาเรื่องนางรำนะคะ พอกับพี่สาวตัวเองเลยนะจ๊ะนะคะ ปากดำก็เหมือนกันนะคะ ปากดำก็พยายามจะเอาเรื่องนี้ประโคมข่าวตีข่าวเรื่องนางรำคืออิจฉาริษยาว่าซ่านนะ จะอิจฉาทำไม ไม่ต้องอิจฉานะคะ ไม่ต้องอิจฉานะคะ สั่งเน่า แต่ถ้าอิจฉาก็มาลำกับลุงก็ได้นะ ได้หัวละ500ติดต่อไปที่ ย่าอาชิป้าจำลอง นะ ถ้าสนใจจะลำ ไม่ใช่มาอิจฉาริษยากัน บอกว่าคนที่เขาไปนั่งกรีดยางยังไม่ถึง500เลย กว่าเขาจะถึง500แล้วเนี่ย ต้องใช้ระยะเวลาทั้งวัน แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะ แต่นางรำลำแค่3นาที แต่มันจะเกี่ยวอะไรกับแต่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ นะ การที่ออกมารำมันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ เจ้าภาพเขาเสนอราคามาให้ เราไม่ได้เรียกร้องนี่ เจ้าภาพให้หัวละ500แล้วมันเป็นอะไรล่ะ นะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยว่า มันเป็นงานเขาเรียกว่างานพิเศษเข้าใจคำว่างานพิเศษไหม นะงานพิเศษ นางรำมันไม่ได้มีรำทุกวันทุกวันที่ไหน นะเข้าใจป่ะงานประจำก็คืองานกรีดยางงานไปเกี่ยวข้าวดำนา นั่นแหละคืองาน ถูกไหม อย่าคิดในสิ่งชั่วร้ายให้กับคนอื่นอย่าคิดในสิ่งไม่ดีให้กับคนอื่น ไม่เคยคิดในสิ่งดีให้กับครอบครัวชัยพลวิภาทำไมพวกเราถึงได้ออกมาต่อต้านออกมาพูด ก็ดูพวกเธอสิใส่ร้ายป้ายสีออกมาต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์ เขาจะย้ายไปวันไหนเจ้าปู่จะลอยจะเหาะไปได้มันก็ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกคุณสองคน ไม่ได้เกี่ยวกับพวกแต่แต้ไม่ได้เกี่ยวกับสางเน่า เอาเวลานี้ไปทำอาหารให้สามีกินดีไหมสางเน่า ไปดูแลครอบครัวของเธอให้ดีกว่าก่อนที่จะมาแสะคนอื่นเขา อย่ามาเฟี้ยว หยาดย้อยมันว่าอย่ามาเฟี้ยวเข้าใจคำว่าเฟี้ยวไหมทุกวันนี้ออกมาเฟี้ยวจนไม่มีใครเขารักแล้วนะสางเน่าเธอกับพี่น้องเธอนี่พอกันคำว่าเฟี้ยวรู้จักคำว่าเฟี้ยวไหมคะ นะคำว่าเฟี้ยวก็คือออกมาแบบว่าเอามาแบบว่าออกมาแบบแสดงกิริยาไม่ดีแสดงกิริยาเมื่อก่อนนี่ดูหงิมหงิมติ๋มติ๋มนะแต่เดี๋ยวนี้ออกมาดูสิคุณไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่ามันเป็นได้ถึงขนาดนี้นะสางเน่า พี่น้องเธอนี่พอกันเลยจริงๆนะอยู่อย่างเดียวก็ได้อยู่เฉยๆไม่ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ นะ มีการบอกว่ารักบิดานะรักไอ้พระบิดานะก็ขนของไปอยู่กับพระบิดาไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ แล้วสางเน่าไปเกี่ยวอะไรกับเขาไม่ได้เกี่ยวกับเขาเลยเขาจะอยู่ที่ไหนเขาจะทำอะไรสางเน่าก็ไม่ได้เกี่ยวและนางรำที่เขาออกมาลำเนี่ยเขาใช้ความสามารถของตัวเขาเองเขาใช้ความสามารถ ลำให้เจ้าปู่ปาริจิต และมีการบอกว่าณวันนี้เป็นต้นไปเมื่อวานนี้มึงเป็นคนส่งแล้ว พวกมึงเป็นคนส่งปู่ปาริจิตไปอยู่ที่ วังเยี่ยมแล้วใช่ไหม คือเรียกไม่ถูกอะไรนะจำปาดง ไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าวันนี้กูเห็นพวกมึงมาไล่ลำอีกแสดงว่ามึงหลอกลวงประชาชนหลอกลวงชาวบ้านกกอก ชีวิตของมึงสองคนนี่เป็นแบบนี้จริงๆเลยนะ ถามว่าอยากจะด่าไหมคือไม่อยากจะพูดไม่อยากจะว่าหรอกเพราะเป็นครอบครัวของป้าแต่มันเกินความเป็นจริงครอบครัวของป้าทำไมถึงได้ออกมาแซะมากระแนะกระแหนซึ่งพวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสิ่งที่พวกเธอเนี่ยกำลังทำคืออะไรคือความอิจฉาพี่สาวพี่เขยตัวเอง นะหยุดได้แล้วสองคนน่ะคนอื่นเขามีไหมเขาออกมาไหมญาติพี่น้องทุกคนเขายินดีสนับสนุน แต่มีญาติครอบครัวของป้าแตนนี่แหละไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยมีแต่มากระทืบกันเอง มีแต่มาใส่ร้ายป้ายสีกันเอง นะขนาดเรื่องพญานาคก็หาว่าเป็นเหยี่ยวพญานู่นพญานี่บ้างอีสางเน่า คือมันไม่กล้าเรียกตรงๆว่าพญาอินทรีพญามัจจุราชอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยนะสางเน่าเข้าใจหรือเปล่า อย่าออกมาประโคมข่าวอย่าออกมาพูดในสิ่งที่ไม่ดีตัวเองน่ะขนาดอีกฝั่งหนึ่งเขาโจมตีกันจะตายเห็นไหม เห็นไหมกรรมมันตามสนองขนาดไหน เห็นหรือยัง เข้าใจคำว่ากรรมไหม ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น เข้าใจหรือเปล่า สิ่งที่พวกเธอกำลังทำเนี่ยแต่แต้เอ่ยสางเน่าเอ่ยเนี่ยทำเนี่ยเธอคิดเหรอว่าพวกเธอไม่ได้สร้างกรรม สร้างกรรมให้กับลุงกับป้าเขาต้องระหกระเหินเพราะพวกเธอ มาใส่ร้ายป้ายสีเขา เรื่องทุกราว ก็เพราะพวกเธอใช่ไหมก็พวกเธอเหมือนเดิม นะแล้วมีสิ่งไหนมั่งที่ทำให้เขาแบบ คือไม่โดนข้อกล่าวหาอะไร และไปมอบอาญาให้เขา ไปมอบอาญาให้เขาไปพิพากษาเขาเรียบร้อยแล้วว่าเขาเป็นคนร้ายผลสุดท้ายมึงก็ออกมาพูดนะแต่นะพอเขาทำอะไรไม่ถูกคอหน่อยไอ้กระแนะกระแหนแทนที่มึงเนี่ยจะเอาตรงเนี้ยไปนั่งค้นหาสิว่าผู้ร้ายตัวจริงมันอยู่ตรงไหนผู้ร้ายตัวจริงมันยังไง ไม่ใช่มากระแนะกระแหนมันซึ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีความหรือเปล่าเรื่องนางรำ นะเรื่องการย้ายปู่พญานาคเรื่องตัดคอตัดแขนพญานาคที่จะต้องเคลื่อนย้ายไปที่วังเยี่ยมและจะมีอีกเรื่องสุดท้าย นะคะอีกเรื่องสุดท้ายก็คือว่าคนที่จะออกมาสไตล์ไปฟังทนายอุทัยนะว่าการเคลื่อนย้ายเนี่ย สามารถเคลื่อนย้ายได้ เข้าใจหรือเปล่าแต่ถ้ามีคนไปขัดฝาง นะขัดฝางเนี่ยอยู่บริเวณรอบนอกได้ถ้าประชิดตัว คนนั้นน่ะ ก็ต้องถูกดำเนินคดีความเข้าใจหรือเปล่า นะแล้วมึงบอกว่าศาลพิพากษาว่า ให้ทุบไม่ใช่ ศาลพิพากษาว่าให้เคลื่อนย้าย ให้ย้ายออกไปในจุดตรงนั้นเพราะว่าจุดตรงนั้นไม่ใช่จุดของลุง มันเป็นของป่าสงวนหรือว่าอะไรนะเป็นของป่าสงวนหรือก็กรมป่าไม้ ก็ต้องดำเนินออกไปเพราะว่าในเมื่อทนายความเขาไปยื่นเรื่องว่า ให้มูฟออกจากตำแหน่งเดิมถูกไหม ไปฟังทนายอุทัยแล้วจะรู้ นะไม่ใช่เอาออกมาอุ้ยถ้าออกแล้วเนี่ยถ้าเอาพญานาคออกไปจากบ้านกกอกจะทำให้อาเพศ อาเพศตรงไหนถามหน่อยสิ แล้วตอนแรกๆถามหน่อย แล้วมีแมวตัวไหนที่ออกมาไล่ออกมาแจ้งความเรื่องให้ทุบพญานาค แต่พอเขาไม่ทุบ พวกมึงก็ร้อนโดนดิ้นพอเขาจะเอาพญานาคไปพวกมึงก็โอ๊ยร้อนจังเลย กูต้องการให้ทำร้ายพญานาค นี่คือสิ่งที่อิจฉาริษยา สิ่งอิจฉาริษยาคืออะไร ถ้าเขานำพญานาคไปไว้ที่จำปาดง มึงก็คิดแค่อย่างเดียวก็คือว่าเขาจะเอาไปขายธูปหอมธูปเทียนดอกไม้คิดแค่นี้ไง เขาเรียกว่าความอิจฉาริษยา หาว่าเขาเอาไปหากินเอาพญานาคไปไว้ที่ดงจำปา เอาไปหากิน เอาเพื่อไปต่อยอด นี่คือสันดานของพวกมึงสองคนพี่น้อง ถามว่าอยากจะว่าไหมไม่อยากว่าหรอกแต่อดไม่ได้ ฉันอดไม่ได้ในสิ่งที่พวกเธอกระทำ อดไม่ได้ในสิ่งที่เธอ ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นไงล่ะเกาะแขนกันออกมาประท้วงสิออกมาสิ มันประท้วงได้แต่มึงไม่สามารถที่จะเข้าไปลุกลาม ในเขตที่กำลังเคลื่อนย้ายได้เพราะมันผิดกฎหมาย และถูกดำเนินคดีความด้วยจะบอกให้ เอาสิลองดู เขามอบเป็นของลุงพลแล้วไม่ใช่เป็นของกรมป่าไม้ ถ้าในเมื่อกรมป่าไม้เนี่ย เขาสนับสนุนให้ลุงพลเอาไปลุงพลก็สามารถเอาไปได้ เพราะศาลตัดสินว่าเป็นของลุงพลเรียบร้อยแล้วหูน่ะฟังบอหูอ่ะแต่อีสางเน่า อย่ามาอิจฉาริษยาเขา มันเกินความเป็นจริงแล้วนะเว้ยจะบอกให้ นะ ก็สุดท้ายนี้กูฝากถึงมึงสองคนเลยนะ อยู่เงียบๆเฉยๆเดี๋ยวระวังกรรมมันจะตามมาสนอง กรรมมันติดจรวดนะคะสั่งเน่าแต่เข้าใจหรือเปล่า ท้ายนี้นะคะ ขอให้ลุง นะคะให้ผ่านอุปสรรคทุกอย่าง ขอให้ลุง ขนเจ้าปู่พญานาคไปโดย สะดวกทางแล้วก็ ปลอดภัยไร้กังวลนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีตลอดไป
ช่องนิดวีแฟมิลี่ก็ขอให้การเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตรไปวังเยี่ยมจงราบรื่นตลอดเส้นทางค่ะ ขออวยพรให้ชีวิตลุงพลป้าแตนจงโชคดีมีชัยพบเจอแต่สิ่งดีค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ขอ FC ทุกท่านช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ